สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการอัปเดตใหม่ของเกมนะครับผมเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นใหม่นะครับแผนที่เก่าจะกลับมาไหมนะนะครับแล้วก็มีแผนที่ใหม่เข้ามาในโหมดปกติด้วยนะครับผมมีการแจกเพชรแจกอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมเราไปดูตัวอย่างของเกมกันก่อนดีกว่าอย่างแรกนะครับ
เตรียมพบความสนุกอัดแน่นส่งท้ายปี Grand Opening Server Season เล่นเกมเศรษฐีด้วยตัวละครเลจี้แบบฟรีๆ พร้อมรับรางวัลมากมาย แผนที่ใหม่ หัตถ์อสูรใช้พลังหัตถ์ยกพื้นที่ขวางศัตรูและคว้าชัยชนะ แจกฟรี สองหมื่น เพชร กล่องตัวละครหรือจี้เครื่องราง ห้าสิบ ชิ้น และรางวัลอีกเพียบตลอดเวอร์ชันอัปเดต แล้วพบกันเร็วๆนี้
จากข้อมูลนะครับผมเราก็จะเห็นว่ามีแผนที่ใหม่มีโหมดใหม่เป็นเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นไม่ใช่โหมดใหม่นะครับมันจะแยกจากโหมดมันแยกออกจากกันเลยอ่ะเหมือนคนละเกมอ่ะเออประมาณนั้นนะครับเออเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นนะครับผมมันคืออะไรเนาะเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นเนี่ยเป็นพื้นที่เล่นเกมที่สามารถใช้ได้เฉพาะการ์ดตัวละครแล้วก็ไอเทมที่กำหนดไว้เท่านั้นนะครับผมเออบางไอเทมใช้ไม่ได้นะครับ หมายถึงอะไรเออมันกำหนดมาแค่ ตัวละครในซีซั่นเนี้ยจะมีแค่นี้เท่านั้นอ่ะจี้เครื่องรางในซีซั่นเนี้ยกำหนดไว้ให้แค่นี้เท่านั้นนะครับจะไม่มีใครมีเกินนี้ไปได้อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็การเล่นแต่ละซีซั่นเนี่ยก็จะมีระยะเวลากำหนดนะครับเมื่อจบซีซั่นเนี่ยก็จะมอบรางวัลให้แก่ผู้เล่นตามเอออันดับที่ได้รับนะครับจากนั้นก็จะลบนะครับไอเทมทั้งหมดออกนะไอเทมตัวละครไอเทมจี้เครื่องรางอะไรแบบเนี้ยจะถูกลบออกไปพร้อมกับซีซั่นนั้นๆนะครับผมเรามาดูใน ของจริงกันดีกว่านะครับผมในเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นเนี่ยเออมันมีอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมเราเข้าเกมมาแล้วก็จะได้เลือกสามตัวละครนะครับเอ้ยได้เลือกหนึ่งในสามตัวละครนะครับผมก็ ไอตัวละครนั้นนะครับก็จะมีจี้เครื่องรางมาให้เราสี่ชิ้นนะครับผมแล้วก็ อย่างเช่นนะเลือกสามตัวนี้อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ skill อะไรแบบเนี้ยอ่ามันจะไม่ได้เวอร์วังมากนะครับเหมือนกับเกมเศรษฐียุค สองพันสิบแปด อะไรประมาณนี้อ่ะประมาณ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับอาจจะยังไม่ถึงยุค สองพันสิบเก้า นะ หรือว่าอาจจะถึงนิดหน่อยนะครับในด้านของเปอร์เซ็นต์นะครับ เออแต่ส่วนใหญ่เปอร์เซ็นต์มันก็จะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ความสามารถจะเป็นยุคแรกแต่เปอร์เซ็นต์จะเยอะมานิดหน่อยนะครับเอออย่างคุ้มเต่าเนี่ยอะอาจจะให้เยอะหน่อยนะครับจากยุคแรกอาจจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ไม่มีบวกเนาะอันนี้ก็จะบวก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับอย่างคุ้มเต่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มค่าผ่านทางนะครับ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อืมอะไรแบบนี้ แล้วก็ย้ายไปยังพื้นที่ของเราอะไรแบบนี้ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ละซีซั่นก็จะมีตัวละครในตารางตรงเนี้ยไม่เหมือนกันนะครับสำหรับซีซั่นนี้นะทุกคนจะมีโอกาสได้แค่ตัวละครพวกนี้เท่านั้นนะครับไม่เกินนี้เนาะตัวละครอะไรแบบนี้นะครับเราสามารถหาได้จากไหนแต่ค่อยไปคุยกันนะครับเรามาดูที่ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับผมก็จะมีจี้ข้างล่างนะที่จี้ข้างล่างเนี่ยความสามารถก็จะ อืมน้อยมากนะครับอย่างอันนี้เห็นปะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซื้อต่อป้ายแดงบาข้างอ่าจำกันได้ไหมป้ายแดงนี้นะครับผมแล้วก็มีเป็นอะไรแปลนนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแปลนเขียนแบบอุปกรณ์เขียนแบบนะครับแล้วก็ดูด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสี่ช่องหน้าหลังนะครับแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มข้ามทางนะครับก็ หลังสาม turn บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมเพิ่มข้ามได้ไม่ได้ถึงสองร้อยเลยนะครับจี้อื่นๆเห็นปะอ่าความสามารถ เนี่ยอย่างลูกเต๋าคุมเต๋าอะไรแบบนี้ความสามารถมันจะมีแค่ประมาณความสามารถเดียวเท่านั้นนะ เอ่อขังฟองสบู่อะไรพวกเนี้ย ดูด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ประมาณนี้นะครับทุกคนจะไม่มีโอกาสที่จะได้จี้เกินจากตรงนี้นะครับผมไม่มีโอกาสได้มากกว่านี้แน่นอนนะครับลูกเต๋านะครับลูกเต๋าก็จะมี skill ด้วยเช่นกันนะครับลูกเต๋า skill นั่นเองนะครับผมสำหรับลูกเต๋าเนี่ยเมื่อจบซีซั่นนะลูกเต๋าจะไม่ถูกลบออกนะอ่าลูกเต๋าจะยังคงอยู่อ่ะอันนี้ก็เป็นความโชคดีหรือเปล่าอาจจะไม่เพราะว่าลูกเต๋าบางลูกหลายลูกความสามารถดีๆที่ลูกเต๋าที่เป็นความสามารถดีๆเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องเติมนะครับ แต่ถามว่าไม่เติมเล่นได้ไหมบอกเลยว่าเล่นได้นะครับในโหมดนี้เพราะว่า skill เนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นยุคแรกนะครับการเติมมันไม่ได้เก่งขึ้นมากมายอลังการอะไรขนาดนั้นนะครับอย่างที่บอกเป็นยุคแรกยังไงก็มีโอกาสที่จะชนะได้นะครับมันส่วนใหญ่การเติมเนี่ยจะเป็นการเพิ่มความสวยนะครับเพิ่มความสวยเนาะ ไอเทมต่างๆเนี่ยเราสามารถได้รับมาฟรีอยู่แล้วนะครับหรือเราจะเติมก็ได้เช่นกันเออแต่ส่วนใหญ่จะได้รับฟรีอยู่แล้วนะครับอ่าไอตรงนี้นะครับก็เป็น skill ช่องที่สามของการ์ดเนี่ยมันจะเป็น skill จะเรียกว่า skill อะไรดี skill evo อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับอืมเหมือน costume อ่ะเออ นะครับ มันจะมี costume ที่เป็นชุดแต่งกายใช่ไหม กับ skin ก็เป็นชุดแต่งกายมันจะเป็นความสามารถความสามารถ costume กับความสามารถ costume มันจะมี costume ที่มีความสามารถกับ costume แฟชั่นที่ไม่มีความสามารถเอามาเป็นแฟชั่นเฉยๆนะครับอ่า สำหรับการ item อ่ะไปดู item ก่อนค่อยดู costume อ่ะ นี่ item ก็จะมี Mission Task นะครับ Mission Task ตรงนี้นะครับเราก็ ในการเล่นเนี่ยเราจะได้แต้มตรงนี้มานะครับเออ เมื่อครบ ยี่สิบ แต้มเนี่ยก็จะปลดล็อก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 ไปเรื่อยๆนะครับผม เห็นปะทุกอันก็จะมีรางวัลอันนี้เป็น costume นะครับผมอืม costume ที่ เป็น costume ที่มี skill อ่ะ <laughs> ที่เอาไปใส่กับตัวละครได้นะครับ ไออันนี้ก็ใส่กับตัวละครที่เป็นหน้าตาเดียวกันเท่านั้นนะ ไม่ใช่เอาใครไม่รู้ไปใส่ไม่ได้นะ เออ ไม่ได้นะเว้ย ต้องเป็นตัวเดียวกันนะเว้ย <laughs> ลูกเต๋าก็มีนะครับ สุ่มลูกเต๋านะครับ ก็คือมันมีในตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องเติมเพิ่มเลยนะครับ แค่ทำภารกิจไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะ ภารกิจเยอะมากนะครับ บางอันเนี่ยสามารถนำไปใช้ในโหมดเซิร์ฟเวอร์ปกติได้ เช่นเพชรนะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นไอเทมเอ่อที่ใช้ในการซื้อของในโหมดเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นนะครับ เนาะอย่างนี้เลยนะครับนี่ไอเทมแสงอะไรอย่างเงี้ยไปใช้กับโหมดปกตินะครับ จะใช้กับโหมดนี้ไม่ได้ ไอ้ยะไออันที่ใช้กับโหมดปกตินะครับ มันจะส่งไปที่กล่องจดหมายโหมดปกตินะครับ ส่วนราคาในการเติมนะครับของ part นะครับจะ ไม่ไม่ไม่ประมาณนี้หรอกเซิร์ฟไทยไม่ไม่รู้เหมือนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีเนี่ย ของจะแพงกว่าอยู่แล้วนะครับ ของเซิร์ฟเกาหลีจะแพงกว่า เพราะว่าเอิม อะไร ค่าครองชีพเขาสูงกว่าด้วยแหละหลายๆอย่างนะครับ มันมันอาจจะถูกสำหรับเขาอืมแต่พอมาอยู่เซิร์ฟไทยอาจจะดูแพงอะไรแบบนี้ เซิร์ฟไทยราคาก็จะไม่ไม่ไม่สูงเท่านี้หรอกคิดว่า เพราะส่วนใหญ่ของเกาหลีอ่ะมันแพงกว่าอยู่แล้ว อย่างเซิร์ฟไทยสามสิบห้าบาทเซิร์ฟเกาหลีโหเริ่มต้นสองร้อยแล้ว <laughs> อะไรแบบเนี้ยอ่ะ อันนี้ก็เป็น part ที่มีสองแบบให้เลือกนะ แบบเล่นเองทั้งหมดเลย หรือว่าอันนี้นะครับจะ ให้ไปสามสิบ อันเลยสามสิบเวลเลยนะครับอืม แล้วก็จะมี part ที่เป็น point จากการเล่นเกมนะครับ ไอ้ point ตัว P แบบเนี้ยเราจะได้รับเมื่อเราเล่นเกมจบนะครับ เหมือนกับถ้วยรางวัลนะครับ แต่เป็น point เนาะได้รับหนึ่งร้อย point อะไรแบบเนี้ยก็จะมาปลดล็อกภารกิจ เอ้ยปลดล็อกของรางวัลตรงนี้ได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็จะได้รางวัลเยอะแยะเลยนะ บางอันต้องเติมนะเห็นปะ <laughs> บางอันไม่ฟรีนะ ถ้าจะเล่นภารกิจบางอันไม่ฟรีนะเห็นไหมราคาด้วย โอ้ยเกมแม่ง ที่มันเอาโหมดนี้เข้ามามันต้องการหาเงินนะครับ อันนี้อันนี้ฟรี อันแรกฟรีอ่าของฟรีมีอะไรบ้างดูซิ ดูดีไหมนะของฟรี อยากได้อันไหนต้องทำอะไรอะไรแบบนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับผมอ่าพูดเรื่องอะไรอีกอะ skill กับ costume ใช่ไหมเอ่อ skin นะครับ skin skin จะเป็นการเอ่อเอาการ์ดใน ที่เป็นรูปร่างหน้าตาของโหมดปกติเนี่ยมาใช้กับโหมดนี้ซึ่งจะไม่ได้ความสามารถนะครับ จะได้แค่การ์ดกับ status เพิ่มขึ้นมานะครับสอง สอง สอง คุบเต่าบวกสองอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ถอดออกก็ได้อะถอดออกหรือว่าใส่อันนี้ลองถอดให้ดูนะครับว่าร่างที่แท้จริงมันเป็นแบบไหนนะครับ มันไม่ได้มันไม่ได้ความสามารถเพิ่มนะครับ ถ้าไม่ใช่ costume ของมันนะครับ มันจะมี costume ของมันด้วยใช่ไหมช่องที่สามอย่างที่บอกไปมัน costume ของมันนะครับ แต่ skin เมื่อกี้ไม่ใช่ costume ของมัน ซึ่งเราจะได้จากการ เติมนะครับ <laughs> การเติมถ้าเราอยากได้ตัวสวยๆนะครับยังหรือ ถ้าเรามี costume ในโหมดเซิร์ฟเวอร์ปกติ บางทีถ้าเกมเซิร์ฟไทยใจดีนะ ถ้าเรามี costume ในเซิร์ฟนั้นก็อาจจะส่ง skin มาในเซิร์ฟนี้อ่ะถ้าใจดี ถ้าใจไม่ดีก็เติมอย่างเดียวนะครับผม เติมแยกกันเลยสองเซิร์ฟเวอร์อะไรแบบนี้ อ่า ก็จะมีเติมอยู่นะครับสำหรับพวก costume อะไรแบบนี้นะ มีขายสติกเกอร์ด้วยนะ อืม มีสติกเกอร์ขาย มีไอจี้ อันนี้จะเป็น item เห็นปะ ได้จากการเล่นเกมแล้วมาสุ่มเอา ราคาก็ไม่ไม่แรงเท่ากับเซิร์ฟเวอร์แรกนะครับ จะถูกกว่าอยู่แล้วแหละ เออ นี่นะครับ ตัวละคร costume อยู่ไหนวะ costume กล่องนี้ปะเนี่ย ใช่ไหม นี่ ตัวละคร costume อยู่ไหน นี่หรือเปล่า costume อันนี้ลูกเต๋า skill นะครับผม ลูกเต๋ามีความสามารถนะครับ ลูกเต๋า skill costume ไปไหนเนี่ย <laughs> มันมี costume ขายด้วยนะ มี costume ขายด้วย แต่หาไม่เจอไง แต่เอาเป็นว่ามันมีนะครับ อันนี้ร้านค้ารายวัน มี buff ให้ มีอะไรให้นะครับ นี่นะครับ costume อืม แต่ส่วนใหญ่ก็ อาจจะได้จากเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ เป็นของแถมจากเซิร์ฟเวอร์หลักอะไรแบบนี้นะ อืม อาจจะมีไหม มาดูที่การตกแต่งของเซิร์ฟนี้นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ซีซั่นนะ เซิร์ฟเวอร์ซีซั่น คำว่าเซิร์ฟนี้หมายถึงเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นนี้นะครับผม ทุกทุกเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นสามารถตกแต่งได้อะของตกแต่งแล้วก็ skin ลืมบอกไปว่าของตกแต่ง skin หรือว่า ลูกเต๋า skill อะไรแบบเนี้ยจะไม่ถูกลบออกเมื่อเปลี่ยนซีซั่นนะครับ สิ่งที่จะถูกลบออกเมื่อเปลี่ยนซีซั่น เอิมมันจะถูกยกเว้นไว้สำหรับของที่เราเติมมานะครับ ยกเว้นของที่เติมที่เป็นการ์ดอะไรแบบเนี้ยก็จะถูกลบอยู่ดี เออ แต่ถ้าเติม ที่ยกเว้นการเติมที่ยกเว้นมาก็จะเป็นพวกกรอบพื้นหลังนะครับ แล้วก็กรอบตรงเนี้ย เออ จะมีกรอบตรงนี้ด้วย นี่มา กรอบตรงนี้นะครับ ก็จะ ไม่ถูกลบเมื่อเปลี่ยนซีซั่น แล้วก็ลูกเต๋า ลูกเต๋าที่เติมมา มันถือเป็นของตกแต่งอะที่เป็นถือถือเป็นแบบความสวยงามอะไรแบบเนี้ย ลูกเต๋า skill มันลูกเต๋ามันเป็นความสวยงามด้วยแหละ มันก็เลยจะไม่ถูกลบออกนะ อะไรที่เป็นตัวหลักพวก เอ่อ item item ส่วนใหญ่ก็มันก็ลบแค่ item อ่ะ เออ ก็ลบแค่เนี้ยเนี่ย ตัวละครจี้เครื่องรางนะครับที่ถูกลบนะ แล้วก็มี costume ที่ถูกลบออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในโหมดเล่นเกมนะครับ แผนที่นะครับก็จะเป็นแผนที่เก่าๆนะครับในการเล่น แผนที่อุโมงค์น้ำ แผนที่โลก แผนที่หัตถ์เทพแบบเก่าอะไรแบบนี้ การเล่นแต่ละครั้งก็แผนที่ไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับ เล่นกับเพื่อนได้ เล่นกับทีมได้ เดี่ยวสี่ได้นะครับ เชิญเพื่อนได้ไหมอ่ะ เชิญเพื่อนได้นะครับ ได้ไหมเนี่ย อ่าไม่ได้นะครับ มันอาจจะเชิญเพื่อนไม่ได้นะ แต่ยังไม่เห็นปุ่มเชิญเพื่อนจริงๆอ่ะ อันนี้เข้าเล่นแล้วเนี่ย อืม ก็คือแผนที่อะไรพวกเนี้ยนะครับผม มันจะเป็นแผนที่ที่ อืม แผนที่อย่างหัตถ์เทพ แต่แผนที่ที่เก่ากว่านั้น เช่นแผนที่อะไรอ่ะ เอ่ม สมรภูมิรบ แผนที่ซอมบี้อะไรแบบเนี้ย เกมเคยบอกว่าเกมลบออกไปแล้วใช่ไหม อาจจะไม่เอากลับมาก็ได้นะอาจ
주사 위 던질 순서를 정 합니다.
จะเป็น
이에요. 제일 먼저 시작.
อาจจะเป็นแผนที่เก่า แต่อาจจะไม่เก่าถึงขนาดนั้น อืม นะครับ อาจจะไม่เก่าถึงขนาดนั้น อาจจะแผนที่โลก แผนที่อะไรแบบเนี้ย ที่เกมยังไม่ลบ แต่แผนที่พวก อืม เก่าๆอย่างซอมบี้อะไรแบบเนี้ย เกมเคยบอกว่าลบออกไปแล้วนะครับ เซิร์ฟเกาหลีก็ไม่เคยเอามาเหมือนกันนะ ในเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นไม่เคยมีแผนที่เก่าขนาดนั้นนะครับ สำหรับเรื่องแผนที่ก็ประมาณนี้นะ ในโหมดนี้เนาะ ในช่วงแรกๆของเกมนะครับ ไอ้ส่วนนี้อาจจะมีผลมากๆหรือเปล่า <laughs> ค่อนข้างมีผลนะครับ ไอ้ส่วนนี้คืออะไร มันคืออะไรรู้ไหม มันก็คือสถานะ status อ่ะ เออ ควบคุมลูกเต๋าแม่นยำ ค่าส่วนลดซื้อต่ออะไรแบบเนี้ย ถ้าส่วนลดซื้อต่อเรายิ่งน้อย เวลาเราซื้อต่อพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามมันก็จะยิ่งแพงนะครับ การนั่งฟ้านะครับ มีให้เนาะ การ์ดดวงนี้เป็นแผนที่โลกนะ แผนที่โลกที่เป็นธีมในโหมดนี้นะครับ ผมจะเป็นธีมในลักษณะนี้พิเศษ ก็ดูสวยดีนะครับผม แต่ก็ดูดิ มันก็จะแบบ โอ้ยช้าจังเลยอะไรแบบนี้ <laughs> มันจะแบบลีลาครับผม อ่า อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ ที่เราจะต้องซื้อเอง <laughs> ต้องซื้อเอง สติกเกอร์ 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 เออ ประมาณนี้ ไปดูแผนที่ใหม่กันเถอะนะ เล่นไม่จบหรอก เออ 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 บอกอีกอย่างนะครับ อีกอย่าง จี้เครื่องรางอะไรแบบนี้มันจะไม่มีความสามารถเสริมนะ ไม่มีนะ ความสามารถไหนความสามารถนั้นไม่มีความสามารถเสริมนะ ไม่ ไม่ต้องมีเอาการ์ดอันนี้ไปรวมไม่มีนะ เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คงที่ด้วยการกำหนดไว้ด้วยไอเทมที่กำหนดไว้อย่างความหมายนิยามที่บอกไปตั้งแต่แรกนะครับผมก็คือตามที่กำหนดไว้เท่านั้นนะครับ ไม่มีการที่จะเอาความสามารถมาใส่เพิ่มในจี้เครื่องรางเอาความสามารถเสริมมาไม่มีนะครับผมก็จะมีแค่ความสามารถหลักเท่านั้น ส่วนในภาพนี้นะครับผมก็จะเป็นไอเทมที่เราอาจจะได้เลือกตอนเริ่มเกมนะครับผมก็น่าจะมี สาม ตัวนี้มาให้เลือกนะครับว่าเราต้องการตัวไหนในเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นแรกของเรา เรามาดูแผนที่ใหม่หัตถ์อสูรกันดีกว่าครับทุกคน สำหรับข้อมูลแผนที่นี้นะครับผมเราจะพากันไปดูใน เว็บไซต์ โซลูแลบ นะครับ โซลูแลบ เกมเศรษฐีเกาหลีนะครับก็ นี่นะครับผมหัตถ์ทานพแต่ว่าในเซิร์ฟนี้นะครับผมจะชื่อว่าแผนที่เอ่อหัตถ์ อสูรนะครับผมเขาอาจจะกลัวใช้ชื่อซ้ำกันแหละอะไรแบบนี้อาจจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หัตถ์ปีศาจว่าโอ้แต่ละแต่ละคนคนแปลเกมนี้เยอะมากนะเอาจริงถ้าดูใน YouTube อะไรพวกเนี้ยบางคนใช้ชื่อนู้นชื่อนี้ชื่อนั้นชื่อไหนนะครับเยอะมาก เนาะก็มาดูคุณสมบัติคร่าวๆนะครับไม่ต้องคร่าวๆหรอกจริงจังเลยเพราะว่ามีน้อยมากสำหรับแผนที่นี้ก็ยกพื้นที่นะครับแค่นั้นเองแล้วก็มีความสามารถในการย้ายไปยังพื้นที่ของฉันหรือว่าย้ายในแถวนะครับคือคุณสมบัตินี้นะสองฟังก์ชันการยกพื้นที่เนี่ยเราสามารถยกพื้นที่ใดก็ได้นะครับยกเว้นหัวมุมแล้วก็พื้นที่พิเศษนะครับต่างจากหัตถ์เทพนะครับที่เราจะยกได้หมดทุกพื้นที่เนาะแต่แผนที่นี้จะยกได้แค่ เอิ่ม พื้นที่ที่ไม่ใช่ไม่ใช่หัวมุมกับพื้นที่พิเศษเท่านั้นนะครับอืม ยกได้แค่นี้เองนะครับการยกเนี่ยถ้าบล็อกที่ยกนะครับมีฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่ที่บล็อกนั้นอ่าจะเกิดอะไรขึ้นฝ่ายตรงข้ามก็จะถูกบังคับย้ายไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของเราตามความน่าจะเป็นนะครับโดยก็จะมีโอกาสที่จะไม่ถูกบังคับด้วยนะครับโดยเปอร์เซ็นต์ที่จะถูกย้ายนะครับเกมไม่ได้บอกนะครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะถูกย้ายไปยังพื้นที่ที่แพงที่สุดของเรานะครับถ้าพื้นที่ที่ยกนั้น ยกแล้วมีฝั่งตรงข้ามแต่ไม่มีพื้นที่ที่แพงที่สุดของเราทำไงก็จะบังคับย้ายฝั่งตรงข้ามไปยังหม้อสาบแช่งซึ่งหม้อสาบแช่งเนี่ยจะไม่ใช่เกาะร้างนะครับแต่เซิร์ฟไทยนะครับความเป็นเซิร์ฟไทยอาจจะยังคงมีเกาะร้างอยู่หรือไม่นะครับแต่ อาจจะไม่มีก็ได้นะครับจากที่เห็นเอออ่าตอนที่เดาๆดูนะเซิร์ฟไทยเอาหมวดเอ่อหมวกหมวก หมวกราชาที่ถูกในประเทศเนี่ยมาเลหลังอีกแล้วใช่ไหมอ่าเนี่ย มันก็เป็นข้อสังเกตว่าแบบมันจะขายไม่ได้แล้วหรือเปล่าถึงมาเลหลังถี่ขนาดนี้นะครับผมถ้ามีอยู่ถ้ามีเกาะร้างอยู่ก็ ก็บังคับไปเกาะร้างอะไรก็ได้นะแต่ถ้าไม่มีเกาะร้างจะเป็นยังไงนะครับก็จะเป็นหม้อสาบแช่งหม้อสาบแช่งไม่ใช่เกาะร้างซึ่ง หม้อสาบแช่งเนี่ยถ้าเราตกไปปุ๊บเราจะออกได้ทันทีนะครับ พอออกมาแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเอ่อออกได้ทันทีหมายถึงใน turn ที่ถึง turn เราอีกครั้งอ่ะเออ ตกการตกลงไปเนี่ยบังคับจบ turn แน่ๆนะครับแต่เมื่อตกแล้วเมื่อถึง turn ที่จะออกเนี่ยก็ทอยลูกเต๋าออกมาได้เลยนะครับแต่ถ้าทอยออกมาแล้วเนี่ยการได้มาหรือว่าการก่อสร้างแล้วก็ทักษะอะไรก็ตามเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับจะไม่สามารถก่อสร้างได้ไม่สามารถใช้ทักษะใดๆได้ ในพื้นที่ที่ตกครั้งแรกนะครับ ถ้าไม่มีเอ่อหัวมุมจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจี้เครื่องรางที่เกี่ยวกับการบังคับย้ายไปยังเกาะร้างเออถ้าไม่มีหัวมุมอะไรต้องบอกว่าถ้าไม่มีเกาะร้างจะเกิดอะไรขึ้นนะครับก็คือความสามารถที่เป็นเกาะร้างอะไรอย่างเงี้ยบังคับไปเกาะร้างก็จะใช้งานไม่ได้นะครับผมออกเกาะก็จะใช้ไม่ได้นะครับมันไม่ใช่เกาะร้างจะไปออกเกาะได้ไงเป็นหม้อสาบแช่งอะไรแบบนี้นะครับผม ก็ จะเสียความสามารถเหล่านั้นไปนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับแผนที่ใหม่แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ซีซั่นนะครับซีซั่นแรกของเซิร์ฟประเทศไทยนะครับผมก็ประมาณนี้ไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า สำหรับอย่างอื่นอันแรกเลยของแจก ก็คืออาจจะอย่างสุดท้ายแล้วแหละของแจกนะครับสองหมื่นเพชรนี่ แจกมาเลย สองหมื่น เพชรนะครับผมก็ตลอดซีซั่นนะก็เยอะนะเอาจริงมันเยอะนะเนี่ย แล้วก็มีเป็นจี้เครื่องรางห้าสิบชิ้นนะครับผมแล้วก็ไอเทมเป็นกล่อง ของรางวัลคริสต์มาสนั่นแหละนะครับเป็นเว็บอีเวนต์นั่นแหละเนาะ แล้วก็กล่องสุ่มจี้ห้าสิบชิ้นก็ดีนะให้เยอะดีมีโอกาสได้จี้ดีๆก็ อืมก็มีโอกาสลุ้นเยอะมันก็ต้องได้จี้ดีบ้างแหละเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็โลโก้เกมใหม่นะครับผมก็ โลโก้ใหม่ของเกมนะครับก็จะเป็น โลโก้นี้นะครับมีสองอันเห็นปะหนูยิ้มสองคนเพราะอะไรสองเกมเอ้ยสองเกมในเกมเดียวหมายความว่าอะไรเมื่อเราเข้าเกมไปเนี่ยเราต้องเลือกว่าเราจะเล่นเกมไหนเล่นเกมหนูยิ้มที่เป็นปัจจุบันหรือว่าหนูยิ้มที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ซีซั่นนะครับประมาณนี้ ก็เลือกก่อนเข้าแล้วก็สลับโหมดในเกมได้อีกทีนะครับผมไม่ ไม่ลำบากแบบสลับสลับระหว่างกันอะได้นะครับ อืมแบบมันแยกกันอยู่แล้วแยกกันเลย ประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครใหม่เอ่อ ตัวละครใหม่ไม่รู้เลยนะครับผม รู้แหละว่ามันเป็นตัวอะไร เห็นหน้าตาอยู่แต่ว่ากดผิดด้วยนะครับเข้าไปที่เด็กทำไม คือตัวละครใหม่เนี่ย มัน มันไม่รู้ว่าจะเป็นความสามารถอะไรเช่นกัน <laughs> เออไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นความสามารถอะไร เดี๋ยวนะ กดตรงไหนนะชึบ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  มันเออตอนนี้ปัจจุบัน skill ของเซิร์ฟไทยอะถึงถึงไหนแล้วอันนี้ไม่รู้นะว่าตัวความสามารถอะไรจะเข้านะครับแต่ มาดูกันว่าจะเป็นประมาณไหนฮอรัสเข้าแล้วใช่ไหมฮอรัสเข้าแล้วแต่ฮอรัสของเซิร์ฟไทยยังไม่มี costume ที่เป็นสภาพอากาศลมนะ summer เอ้ยอาจจะเป็นความสามารถ summer หรือเปล่าน้องน้องตัวคริสต์มาสอะ น้อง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 ซันต้าน้องซันต้าน้อยที่จะเข้าเซิร์ฟไทยอ่ะ จะเป็นความสามารถคริสต์มาสเหรออัญเชิญโลมาเหรอ เอ๊ตอนคริสต์มาสจะมาอัญเชิญโลมาได้เหรอ ตอนคริสต์มาสจะอัญเชิญโลมาได้เหรอ โลมาจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไร <laughs> อาจจะเปลี่ยนเป็นตุ๊กตาหิมะเหรออัญเชิญตุ๊กตาหิมะแล้วก็ใช้ตุ๊กตาหิมะในการขโมย marble อะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> แทนโลมาเอาตุ๊กตาหิมะแทนโลมาแล้วก็เคลื่อนย้าย bubble เป็นเคลื่อนย้ายอะไรเคลื่อนย้ายน้ำแข็งอ่ะเออ หุ่นกระบอกเป็นหุ่นหิมะเฮ้ยมันก็มันก็เปลี่ยนได้นะเอาจริงเออเนี่ยความสามารถนี้ จะเป็นตัวอื่นล่ะอ่ะใหม่กว่าใหม่กว่าตัวอะไรตัวอะไรใหม่กว่านี้ ไก่ทองไม่ใช่ไม่ใช่ไก่ทองไม่ใช่แล้ว มันมันต้องเป็นตัวละครประจำเดือน เดี๋ยวนะ มาดูกันตรงนี้ นารินาริเป็นนกฮูกใช่ไหม นกฮูกไม่น่าจะเปลี่ยนมาเป็นหิมะได้อ่ะเออไม่น่าได้ผีเสื้อเหรอ ผีเสื้อไอริสจะเปลี่ยนเป็นหิมะได้ไหม ปอซัมเหรอเกี่ยวกับดอกไม้ตัวละครที่เข้ามาเป็นหิมะไงเออแล้ว skill จะเป็นแบบไหน skill ก็ต้องเป็นหิมะหรือเปล่า skill ก็ต้องเป็นหิมะหรือเปล่า ออโรราเหรอ skill ของออโรราเหรอไม่น่านะไม่น่านะไกลไป น่าไกลไปหรือว่าข้ามมานี้เลยไหม skill ของ ซอนอาที่มีสภาพอากาศแบบนี้เลย ดินน้ำลมไฟ ไหมล่ะ เออสภาพอากาศเดียวกันธาตุเดียวกันอ่าธาตุเดียวกันชนะกันอะไรแบบนี้เหรอ แบบเกมอื่น <laughs> ฤดูกาลทั้งหมดเนี่ย ไฟกันด้วยธาตุ <laughs> ธาตุน้ำฤดูน้ำ น้ำเจอน้ำ น้ำท่วมเออไฟเจอไฟไฟไหม้ไฟลุก ไหม้ ก็ก็หักหักแบบหักล้างกันมั้ง ไม่ดิมันแบบมันมันพวกเดียวกันเจอกันก็ไม่เกิดอะไรกันเออ ประมาณนั้นเออไม่รู้อ่ะไม่รู้ตัวอะไรจะมานะลองเข้ามาดูได้นะครับพิมพ์คำว่าเกมเศรษฐีเกาหลี แปลไทยใน Google ก็เจอแล้ว จบแล้วนะครับผมจบแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับประมาณนี้นะครับผมก็ผิดพลาดประการใดนะครับผมขออภัยเวลาที่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับจะเข้ามาตอบให้นะครับตอบอยู่แล้วนะครับผมก็ หรือว่าคิดว่าตัวอะไรจะเข้าอะไรแบบนี้มีข้อมูลก็ แลกเปลี่ยนกันได้นะครับทุกอย่างเลยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับก็คลิปนี้นะครับผิดพลาดขออภัยจริงๆนะครับผมก็ อัดไปสามรอบนะครับเออรอบแรกไมค์ไม่เปิดรอบที่สอง เออ หาอะไรอีกไม่รู้นะครับผมก็ โอเครอบนี้ได้แล้วนะครับผมก็จะอัดคลิปเออก็อัดแล้วนี่ไง <laughs> ก็ประมาณนี้เออพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแชร์กดติดตามกำลังใจให้ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับทุกคน